สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กับ KruNunya นะคะ ในวันที่ 2 แล้วนะคะ ก็ในวันนี้ยังอยู่ในบทที่ 1 เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเรื่องจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 และ 0 ชั่วโมงที่ 2 เนี่ย ชั่วโมงที่ 2 ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องหลัก ค่าประจำหลัก แล้วก็ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนความรู้เดิมที่เราได้เรียนไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก การเขียนตัวเลขไทย แล้วก็การเขียนตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 รวมไปถึงการอ่านด้วยนะคะ ครูจะทบทวนนะคะ ก็คือวันนี้ครูจะมีหีบสมบัตินะคะ ซึ่งในหีบเนี้ยมีจำนวนเงินเท่านี้นะคะ จำนวนนี้นะคะอ่านว่า 921,780 เมื่อเขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ก็จะเขียนได้แบบนี้เลย โอเคนะคะ ต่อไปครูก็มีหีบสมบัติอีก1หีบนะคะ ซึ่งหีบนี้มีจำนวนเงินทั้งหมดเท่านี้บาท อ่านว่าอย่างไรคะจำนวนนี้ มาอ่านพร้อมกันนะคะ จำนวนนี้นะคะอ่านว่า 4,569,321 เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ได้แบบนี้เลย สุดท้ายนะคะ สุดท้ายนะคะ สมบัติมาเป็นกองเลยนะคะ เรามาดูกันว่าสมบัติกองนี้มีจำนวนเงินเท่าไหร่ อ่านพร้อมกันเลยนะคะ จำนวนเงินมีทั้งหมด 83,496,013 เขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้เลย เมื่อเราได้ทบทวนความรู้เดิมไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ซึ่งก็คือเรื่องหลักและค่าประจำหลัก เรามาดูกันก่อนนะคะว่าหลักที่เรารู้จักกันมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน แล้วก็หลัก10ล้านนะคะ อันนี้คือหลักที่เราได้เรียนรู้ไปเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้นะคะจะเป็นค่าประจำหลัก เรามาดูที่หลักหน่วยก่อนนะคะ ค่าประจำหลักของหลักหน่วยก็คือ 1 ค่าประจำหลักของหลัก10ก็คือ 10 นะคะ ส่วนค่าประจำหลักของหลักร้อยก็คือ 100 ทีนี้นักเรียนลองเดาสิคะว่าค่าประจำหลักของหลักพันเนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ ค่าประจำหลักของหลักพันนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 เดาถูกไหมคะ ฉะนั้นนะคะ ค่าประจำหลักของหลักหมื่นก็คือ 10,000 ค่าประจำหลักของหลักแสนก็คือ 100,000 ค่าประจำหลักของหลักล้านก็คือ 1 ล้าน แล้วก็สุดท้ายค่าประจำหลักของหลัก10ล้านก็คือ 10 ล้านนั่นเอง ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าค่าประจำหลักของแต่ละหลักเนี่ย เห็นไหมว่าจากหลักหน่วยไปหลักสิบ จากหลักสิบไปหลักร้อย จากหลักร้อยไปพันเนี่ย เขาเพิ่มขึ้นทีละ 10 เท่านะคะ 10 เท่า นี่คือข้อสังเกตนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปจะไปที่เรื่องของค่าของเลขโดดนะคะ ค่าของเลขโดด เลขโดดนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ที่เราใช้แทนจำนวนใดๆนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 10 ตัวก็คือเลข 0 ถึง 9 นะคะ ประกอบไปด้วย 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ ก็คือจะเป็นเลขที่อยู่ตัวเดียวๆนะคะ ถ้าเป็นเลข 10 เนี่ย ก็จะไม่ใช่เลขโดดนะ มาดูกันที่จำนวนแรกเลยนะคะจำนวนแรกนะคะ อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า 45,812,362 ทีนี้ให้นักเรียนดูที่ตารางนะคะ ในตารางจะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน แล้วก็หลัก10ล้าน ครูใส่ค่าประจำหลักมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีช่องที่ให้ใส่เลขโดดนะคะ แล้วก็มีช่องที่ให้ใส่ค่าของเลขโดด ทีนี้เรามาดูกันว่าในหลัก 10 ล้านเนี่ยเราจะใส่เลขโดดอะไรลงไป เราก็ไปดูว่าในหลัก 10 ล้านของเราเนี่ยเป็นเลขอะไรนะคะ ก็คือเลข 4 นะคะ เราก็จะใส่เลข 4 ลงไปนะคะ แล้วไล่ไปเรื่อยๆเลย หลักล้านก็คือเลข 5 หลักแสนคือเลข 8 หลักหมื่นคือเลข 1 หลักพันคือเลข 2 หลักร้อยคือเลข 3 หลักสิบคือเลข 6 และหลักหน่วยก็คือเลข 1 นะคะ เราได้เลขโดดใส่ลงไปในตารางเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราต้องมาใส่ค่าของเลขโดดนะคะ ค่าของเลขโดดเป็นยังไง ดูก่อนนะคะ หลัก 10 ล้านคือเลข 4 ใช่ไหมคะ เลข 4 ของเราเนี่ยอยู่ในหลัก 10 ล้าน ซึ่งมีค่าประจำหลักคือ 10 ล้าน ดังนั้น 4 ที่อยู่ในหลัก 10 ล้านเนี่ยจะมีค่า 40 ล้าน เราก็ใส่ 40 ล้านลงไปได้เลย แบบนี้ ต่อไปหลักล้านของเรานะคะ เป็นเลข 5 ซึ่งหลักล้านเนี่ยมีค่าประจำหลักก็คือ 1 ล้าน ฉะนั้น 5 ที่อยู่ในหลักล้านเนี่ยจะมีค่าเป็น 5 ล้านนะคะ ต่อไป 8 ของเราอยู่ในหลักแสน ซึ่งหลักแสนมีค่าประจำหลักก็คือ 1 แสน ดังนั้น 8 ที่อยู่ในหลักแสนเนี่ยจะมีค่า 8 แสน ต่อไป 1 อยู่ในหลักหมื่น มีค่าประจำหลักก็คือ 10,000 ดังนั้นค่าของ 1 ที่อยู่ในหลักหมื่นเนี่ยก็จะเท่ากับ 10,000 ต่อไป 2 ที่อยู่ในหลักพันนะคะ มีค่าประจำหลักก็คือ 1,000 ฉะนั้น 2 ที่อยู่ในหลักพันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 2,000 นะคะ ต่อไปในหลักร้อยเป็นเลข 3 มีค่าประจำหลักคือ 100 ฉะนั้น 3 ที่อยู่ในหลักร้อยเนี่ยจะมีค่า 300 ต่อไปในหลัก 10 นะคะ หลัก 10 ก็คือเลข 6 นะคะ หลัก 10 เนี่ยมีค่าประจำหลักคือ 10 ดังนั้น 6 ที่อยู่ในหลัก 10 จะมีค่าเป็น 60 นะคะ สุดท้าย 2 ในหลักหน่วยเนี่ย หลักหน่วยมีค่าประจำหลักก็คือ 1 นะคะ ฉะนั้น 2 ที่อยู่ในหลักหน่วยเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 2 นะคะ ทีนี้ ใส่ครบเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนสังเกตนะคะว่า จำนวนนี้ของเรานะคะ มี เลข2อยู่2ตัวใช่ไหมคะ มีเลข2อยู่2ตัว ก็คือเลข2ที่อยู่ในหลัก พันใช่ไหมคะ กับเลข2ที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ถึงแม้ว่าเลขโดดเนี่ยจะเป็นเลข2เหมือนกัน แต่ถ้าอยู่กันคนละหลักนะคะ ค่าของเลขโดดก็จะ อะไรกันคะ ไม่เท่ากันนะคะ ไม่เท่ากัน เพราะว่าค่าของเลขโดดเนี่ย จะมีค่าเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าเลขโดดนั้นเนี่ยอยู่ในหลักใดนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่า ความสัมพันธ์ของค่าประจำหลัก เลขโดดแล้วก็ค่าของเลขโดดเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันยังไง นักเรียนลองดูนะคะว่าถ้าเรานำเลขโดดนะคะไปคูณกับค่าประจำหลักนะคะ คูณกัน จะกลายเป็นค่าของเลขโดดนะคะ จะกลายเป็นค่าของเลขโดดนะคะ เพราะว่า 4 คูณกับ 10 ล้านจะเท่ากับ 40 ล้าน เห็นไหม ลองดูหลักอื่นบ้าง 5 นะคะ หลักล้านเป็นเลข 5 ค่าประจำหลักคือ 1 ล้าน นำ 5 ไปคูณกับ 1 ล้านนะคะ ก็จะเท่ากับ 5 ล้าน ตรงไหมคะ ไหนลองไปดูหลักพันบ้าง ลองไปดูหลักพัน หลักพันเป็นเลข 2 นะคะ 2 คูณ 1,000 ได้เท่ากับ 2,000 นะคะ ฉะนั้น ค่าของเลขโดดเนี่ย ให้นักเรียนสังเกตง่ายๆเลยว่าเรานำเลขโดดไปคูณกับค่าประจำหลักนะคะ ก็จะได้ค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ เรามาอ่านจำนวนนี้พร้อมกันเลย จำนวนนี้อ่านว่า 20,349,701 ต่อไปเราจะนำเลขโดดนะคะ มาใส่ ลงในหลักนะคะ ให้ตรง เริ่มกันที่หลัก 10 ล้านนะคะ หลัก 10 ล้านก็คือเลข 2 นะคะ หลัก 10 ล้านคือเลข 2 เราก็ใส่เลข 2 ลงไปในหลัก 10 ล้านได้เลยนะคะ ถัดไปเป็นหลักล้าน หลักล้านคือเลข 0 นะคะ ใส่ลงไป หลักแสนคือเลข 3 ใส่ลงไป หลักหมื่นคือเลข 4 หลักพันคือเลข 9 หลักร้อยคือเลข 7 หลัก 10 คือเลข 0 และหลักหน่วยคือเลข 1 ค่ะ ทีนี้เรารู้แล้วว่า ค่าของเลขโดดเนี่ยเรามีวิธีดูยังไงใช่ไหมคะ ให้นำเลขโดดนะคะนำเลขโดดคูณกับค่าประจำหลักนะคะ คูณกับค่าประจำหลัก ก็คือนำ2คูณกับ10ล้านนะคะ2คูณ10ล้านเท่ากับ20ล้านนะคะ ต่อไป 0นะคะ0อยู่ในหลักล้านมีค่าประจำหลักก็คือ1ล้านนะคะ ซึ่ง0เนี่ยพอไปคูณกับ1ล้านปุ๊บนะคะ ก็จะกลายเป็น0เหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่า0เนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ที่หลักไหนก็แล้วแต่นะคะ เขาก็จะมีค่าเป็น0เสมอเลยนะคะ ต่อไปในหลักแสนนะคะ คือเลข3 ซึ่งหลักแสนมีค่าประจำหลักก็คือ100,000นะคะ ฉะนั้นนะคะ ค่าของ3ในหลักแสนก็คือ3แสน ต่อไป ค่าของ4ในหลักหมื่นก็คือ 40,000 นะคะ ค่าของ9ในหลักพันก็คือ 9,000 ค่าของ7ในหลักร้อยก็คือ 700 ต่อไป 0 อยู่ในหลัก10นะคะ ค่าของ0ในหลัก10ก็คือ 0 นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ 0เนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่ที่หลักใดนะคะ เขาก็จะมีค่าเป็น 0 เสมอเลย สุดท้ายนะคะ ในหลักหน่วยนะคะ คือเลข1ก็จะมีค่าเป็น 1 ตอนนี้นะคะเราก็รู้จักนะคะ ค่าของเลขโดดไปแล้ว เราลองมาดูตัวอย่างกันต่อเลยจำนวนนี้นะคะครูมีจำนวน 1 มาให้นะคะ อ่านว่าอะไรคะจำนวนนี้ อ่านว่า 14,980,215 นะคะ ทีนี้โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ หาค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้นะคะ ซึ่งเลขโดดที่ถูกขีดเส้นใต้ไว้เนี่ยก็คือเลข 8 ใช่ไหมคะ เลข 8 8 อยู่ในหลักใดคะ 8 อยู่ในหลักใด ถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะ ก็ไล่หลักไปใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือหลักหน่วยใช่ไหมคะ หลัก10หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่น ถึงเลข 8 แล้วนะคะ ฉะนั้น 8 อยู่ในหลักหมื่น 8 อยู่ในหลักหมื่น จะมีค่าเท่าไหร่ ตอบเลยนะคะ 8 นะคะ ที่อยู่ในหลักหมื่นจะมีค่า 80,000 นะคะ ใครตอบถูกบ้างคะ ไปดูข้อต่อไปนะคะถามเหมือนเดิมเลยให้หาค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้นะคะเรามาดูกันว่าจำนวนนี้อ่านว่าอย่างไรก่อน อ่านพร้อมกันเลยนะคะ จำนวนนี้นะคะอ่านว่า 25,856,483 เลขที่เขาขีดเส้นใต้ไว้ก็คือเลข 2 เลข 2 ของเราอยู่ในหลักอะไรคะ เลข 2 ของเราอยู่ในหลัก อะไร หลัก 10 ล้านนะคะ หลัก 10 ล้าน 2 ที่อยู่ในหลัก 10 ล้านเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 20 ล้านนั่นเอง ดูข้อต่อไป เรามาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 3 แล้วนะคะ ถามเหมือนเดิมเลยให้หาค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้นะคะ ก่อนอื่น อ่านจำนวนนี้ก่อนนะคะ จำนวนนี้อ่านว่า 8,432,015 ค่ะ ซึ่งโจทย์ในข้อนี้นะคะ ขีดเส้นใต้ที่เลข 0 ซึ่งเลข 0 ของเราอยู่ในหลัก อะไรเอ่ย หลักร้อยนะคะ 0 ของเราอยู่ในหลักร้อยนะคะ แล้ว 0 เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่คะ 0 ในหลักร้อย ถูกต้องนะคะ 0 ในหลักร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ 0 เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า 0 เนี่ยไม่ว่าจะไปอยู่หลักใดนะคะ เขาก็จะมีค่าของเลขโดดเป็น 0 เสมอเลยนะคะ
วันนี้นะคะครูก็มีเกมมาให้เล่นนะคะ ก็จะมีคำถามทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ซึ่งครูจะใช้ตัวเลขด้านบนนี้นะคะ เป็นโจทย์ใน 5 ข้อเลยนะคะ ซึ่งจำนวนนี้นะคะอ่านว่า 56,432,708 กติกาคือ ครูจะมีคำถามนะคะ แล้วก็มีตัวเลือก 4 ข้อนะคะ แล้วครูก็จะจับเวลานะคะ โดยที่จะให้เจ้ากบตัวข้างล่างนี้นะคะ กระโดดไปถึงบ่อน้ำอีกข้างหนึ่งนะคะ เมื่อกบกระโดดไปถึงเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าหมดเวลาแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 กันเลย ข้อ 1 นะคะ ถามว่าเลขโดดใดอยู่ในหลักแสน กอไก่เลข 6 นะคะ ขอไข่เลข 4 ขอควายเลข 5 และงองูเลข 3 ค่ะ จับเวลา หมดเวลาไปแล้วนะคะ ข้อ1นะคะ เลขโดดใดอยู่ในหลักแสน ตอบอะไรกันบ้างคะ ข้อนี้นะคะ ตอบข้อขอไข่นะคะ เลข 4 ต่อไปในข้อที่ 2 ถามว่า เลขโดด0อยู่ในหลักใด เลขโดด0อยู่ในหลักใดนะคะ กอไก่หลักพัน ขอไข่หลักร้อย ขอควายหลักสิบ และงองูหลักหน่วย จับเวลา หมดเวลาแล้วนะคะ ในข้อที่2นะคะ เลขโดด0อยู่ในหลักใด ตอบอะไรกันบ้างคะ ตอบข้อ คอควายนะคะ เลขโดด0อยู่ในหลัก10นั่นเอง ไปต่อกันที่ข้อที่3นะคะ เลขโดด4มีค่าเท่าใด เลขโดด4มีค่าเท่าใด คุ้นๆไหมคะ เพิ่งเจอเมื่อกี้นี้เองนะคะ กอไก่นะคะ 400,000 ขอไข่ 40,000 คอควาย 400 งองู 4หมดเวลาแล้วค่ะ ข้อนี้นะคะ เฉลยก็คือ ตอบข้อกอไก่นะคะ 4 มีค่าเท่ากับ 400,000 ต่อไปในข้อที่ 4 นะคะ เลขโดดใดมีค่ามากที่สุด เลขโดดใดมีค่ามากที่สุดนะคะ กอไก่เลข 4 ขอไข่เลข 5 คอควายเลข 6 งองูเลข 7หมดเวลาค่ะ ข้อนี้ตอบอะไรกันบ้างคะ เฉลยนะคะ ข้อนี้เราจะตอบข้อขอไข่นะคะ ทำไมถึงเป็นเลข 5 คะ เพราะว่าเลข 5 ของเรานะคะ อยู่ในหลัก 10 ล้าน ซึ่งมีค่าคือ 50 ล้านนะคะ ซึ่งมากกว่าตัวเลขในข้ออื่นๆเลยนะคะ เพราะว่าเลข 4 เนี่ยอยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับ 400,000 เลข 6 อยู่ในหลักล้านมีค่าเท่ากับ 6 ล้าน แล้วก็เลข 7 นะคะ อยู่ในหลักร้อยก็จะมีค่าเท่ากับ 700 นะคะ ดังนั้นนะคะ เลข 5 ที่อยู่ในหลัก 10 ล้านเนี่ยจะมีค่ามากที่สุดค่ะ มาดูกันที่ข้อสุดท้ายนะคะ เลขโดดใดมีค่าน้อยที่สุด ข้อกอไก่นะคะ เลข 5 ขอไข่เลข 6 คอควายเลข 7 และงองูเลข 8 ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ข้อ 5 ตอบอะไรกันบ้างคะ ข้อนี้ไม่ยากนะคะ เราตอบข้ององูนะคะ เลข 8 เพราะอะไรคะ เพราะเลข 8 ของเราอยู่ในหลักหน่วยนะคะ ซึ่งหลักหน่วยเนี่ยมีค่าน้อยที่สุดอยู่แล้วนะคะ 8 อยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเท่ากับ 8 นะคะ
สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ก็จะทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เล่มเดิมเลย ทำในหน้าที่ 4 และ 5 นะคะ ทำ2หน้า 4 และ 5 เท่านั้นนะคะ สุดท้ายก่อนจะไปนะคะ เราจะมาสรุปบทเรียนกันก่อน วันนี้นะคะที่เรียนไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักนะคะ แล้วก็ค่าประจำหลัก หลักของเราที่เราได้เรียนไปแล้วก็คือมีหลักหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน แล้วก็ล้าน และ 10 ล้านนะคะ ซึ่งจะมีค่าประจำหลักแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งค่าประจำหลักนะคะ แต่ละหลักเนี่ยจะมีค่าเป็น 10 เท่าของหลักถัดไปทางซ้ายมือนะคะ ต่อไปในเรื่องของค่าของเลขโดดนะคะ ค่าของเลขโดดของจำนวนนับเนี่ยจะเป็นเท่าใดนั้นขึ้นอยู่กับว่าเลขโดดนั้นนะคะ อยู่ในหลักใด เช่น จำนวนนี้นะคะ 208,412 นะคะ ให้สังเกตว่ามีเลข 2 ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ จะมีเลข 2 ที่อยู่ในหลักหน่วยกับเลข 2 ที่อยู่ในหลักแสนนะคะ ซึ่งเลข 2 ที่อยู่ในหลักหน่วยเนี่ยก็จะมีค่าเป็น 2 และเลข 2 ในหลักแสนก็จะมีค่าเป็น 200,000 นะคะ